สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาอีกครั้ง กับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับ ดีเอโก้ ซิเมโอเน่ตัดสินใจต่อสัญญากับแอตเลติโกมาดริดไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เรียบร้อย และการต่อสัญญาในครั้งนี้มันก็สื่อนัยยะได้หลายต่อหลายอย่างครับ มันแปลว่าครับเขาอยากพาทีมทีมนี้เป็นแชมป์ครับ และตอนนี้เนี่ยเมื่อถึงเวลาต้องสร้างทีมขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ซิเมโอเน่ครับก็อยากจะเป็นคนที่รับบทบาทหลักในการพาแอตมาดริดต่อกรกับเรอัลมาดริดรวมถึงบาร์เซโลนาวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารับชมรับฟังกันเลยครับว่าความท้าทายของซิเมโอเน่กับแอตมาดริดเนี่ยมันยังเหลืออะไรบ้างครับแน่นอนครับว่าส่วนหนึ่งแล้วที่เขาเลือกอยู่ต่อมันก็มีเรื่องของการอยากทำลายสถิติด้วยครับเชิญรับชมรับฟังกันเลยครับว่ามันเป็นอย่างไร ความท้าทายที่หนึ่งก็คือการป้องกันแชมป์ลาลีกาสเปน ฤดูกาลล่าสุดอย่างที่ทุกท่านทราบกันไปแล้วนะครับว่าแอตมาดริดเนี่ยคว้าแชมป์มาได้แต่ว่าฤดูกาลหน้าพวกเขาก็ยังต้องต่อสู้ต่อไป ในสายตาของบ่อนพนันหลายๆเจ้าเนี่ยพวกเขามองว่าแอตมาดริดไม่ได้เป็นตัวเต็งครับที่จะคว้าแชมป์แต่พวกเขาเนี่ยแหละครับที่เป็นอุปสรรคที่ทั้งเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์ซ่าจะมองข้ามไม่ได้โดยเด็ดขาดมาจนถึงวันนี้ซิเมโอเน่ได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของแอตมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และการตัดสินใจคุมแอตมาดริดต่อไปอีกสามปีนี่มันก็แปลว่าเขาอยากทำลายสถิติของเฮเลนิโอ เอเรราและก็ริคาโด ซาโมราครับสองคนนี้นะครับก็คือคนที่คว้าแชมป์ลีกของสเปนได้เท่ากับเขานะครับแถมเอาเข้าจริงแล้วหากไม่นับโค้ชที่เคยคุมเรอัลมาดริดหรือว่าบาร์ซ่าครับมันก็ยังไม่เคยมีโค้ชคนไหนเลยที่พาทีมได้แชมป์ลีกถึงสามสมัยนี่จึงเป็นความท้าทายสำคัญอย่างแรกเลยครับของเอลโชโร ความท้าทายที่สองคือความฝันอันยิ่งใหญ่ที่หมายถึงการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซิเมโอเน่พาแอตมาดริดนะครับได้แชมป์มาหมดแล้วทุกรายการเหลือเพียงแค่รายการเดียวเท่านั้นที่เขายังไม่ได้ก็คือแชมเปี้ยนลีกมันคือ trophy ที่พวกเขารอคอยมานานแสนนานจากนั้นแล้วนับตั้งแต่ที่ซิเมโอเน่เข้ามากุมบังเหียนทีมตราหมีเขาเคยพาทีมเข้าชิงรายการนี้ได้ถึงสองครั้งครับทว่าผลงานในช่วง สองถึงสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาในฟุตบอลยุโรปแอตมาดริดกับโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ฤดูกาลล่าสุดครับก็ตกรอบตั้งแต่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยน้ำมือของเชลซีหรืออย่างสองฤดูกาลก่อนครับก็เป็นแอร์เบไลป์ซิกชนะพวกเขาไปได้ในรอบแปดทีมสุดท้ายแอตมาดริดมีทีมที่ดีขึ้นแต่แค่นั้นมันยังไม่พอครับฤดูกาลหน้าพวกเขาจะได้เริ่มต้นจากการอยู่โถหนึ่งทีมที่พวกเขาต้องเจอก็ไม่น่าจะยากมากและนับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่พวกเขาจะทำให้สนามแว่นตาเมโทรโพลิตาโนกลับมาขลังอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าในฟุตบอลยุโรปปีที่แล้วนะครับพวกเขาเนี่ยก็ชนะในบ้านได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ความท้าทายที่สามคือฟุตบอลถ้วยรายการที่เต็มไปด้วยอุบัติเหตุแอตมาดริดนะครับมักเป็นทีมที่สอดแทรกขึ้นมาคว้าแชมป์บอลถ้วยได้อยู่เสมอและซิเมโอเน่ก็มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้แต่ว่าสองฤดูกาลล่าสุดทีมที่แอตมาดริดแพ้นะครับก็คือทีมอย่างคันทูราเลโอเนซ่าและก็คอเนลล่าครับซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยก็เป็นทีมที่อยู่ในลีกล่างครับมันถึงเวลาแล้วที่แอตมาดริดต้องทำผลงานให้ดีกว่าเดิมเพราะว่านับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมาแอตมาดริดก็ไม่เคยเข้าชิงฟุตบอลถ้วยในประเทศได้อีกเลยซิเมโอเน่จะต้องหาความสมดุลในการ rotation นักเตะให้ได้ครับเพราะมันสำคัญมากสำหรับฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ที่แข่งเพียงแค่นัดเดียวความท้าทายที่สี่นะครับคือการหลุดออกจาก สี่ สี่ สอง ให้ได้สักทีครับไม่ว่าจะเล่นดีหรือว่าเล่นแย่แต่สิ่งหนึ่งที่ซิเมโอเน่ยืนหยัดหนักแน่นมาโดยตลอดก็คือการยึดมั่นในระบบ สี่ สี่ สอง มามากกว่า สิบ ปีการนั้นแล้วมาในปีล่าสุดซิเมโอเน่เนี่ยดีขึ้นครับเพราะว่าการมาของหลุยส์ซัวเรสมันทำให้เขากล้าลองในสิ่งใหม่ๆเขาเริ่มออกห่างจากระบบ สี่ สี่ สอง จับนักเตะไปเล่นตำแหน่งใหม่ๆอย่างเช่นในกรณีของยานิคคาร์รัสโก้ครับแล้วก็โกเก้รวมไปถึงการพยายามทำให้นักเตะอย่างคีแรนทริปเปียร์มาริโอเอโมโซกับโตมาเลอมาได้มีอิสระในการเล่นมากขึ้นเพื่อเขามีการสลับปรับเปลี่ยนแต่ว่าหนึ่งในความท้าทายสำคัญครับก็คือว่าด้วยวิวัฒนาการของฟุตบอลซิเมโอเน่จะยังคงเป็นโค้ชคนเดิมที่รักษาผลการแข่งขันได้เก่งเหมือนเดิมหรือไม่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องมาติดตามกันเลยครับความท้าทายที่ห้าคือการไปต่อกับชูเอาเฟลิกซ์เป็นฤดูกาลที่สามนี่น่าเป็นความท้าทายของทั้งเฟลิกซ์และก็ซิเมโอเน่ครับฤดูกาลที่สามเป็นฤดูกาลที่เฟลิกซ์จำเป็นต้องตอบสนองความคาดหวังของซิเมโอเน่แล้วก็แฟนบอลว่าเขานี่แหละครับสามารถก้าวมาเป็นแข้งระดับชั้นนำของสโมสรได้เขาต้องแสดงความสม่ำเสมอออกมาให้ได้มากกว่านี้อย่างในปัจจุบันนี้ซิเมโอเน่ก็แทบจะฝากผีฝากไข้ใดๆกับเฟลิกซ์ไม่ได้เลยครับเฟลิกซ์ต้องช่วยซิเมโอเน่บ้างแล้วครับหากเฟลิกซ์เติบโตมากขึ้นบางทีแล้วฤดูกาลหน้าเขาอาจจะเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทีมอาจจะขาดไม่ได้ครับความท้าทายที่หกก็คือยกระดับฟอร์มการเล่นของเรนันโรดี้เจฟฟรีย์กอนด็อกเบียและก็ซาอูนิเกวสหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้พวกเขาคว้าแชมป์ได้ก็คือการที่นักเตะบางรายยกระดับฟอร์มการเล่นขึ้นมาได้อย่างเหลือเชื่ออย่างเช่นในรายของมาร์กอสยอเรนเต้นะครับแถมยังมีในรายของเอโมโซสเตฟานซาวิดคารัตโกเลอมาและก็อังเกลคอริอาแต่ทว่านะครับก็ยังมีฟอร์มของนักเตะบางคนที่ดูไม่ค่อยสวยงามอย่างเช่นในรายของเฟลิกที่เราได้พูดถึงไปบ้างแล้วแต่ว่าก็ยังมีในรายของโรดี้กอนด็อกเบียซิเมเวอร์ซัลจ์โก้เฮกตอร์เอเรราและก็ซาอูหากพวกเขาทั้งหมดอยู่ต่อนะครับนี่คือภารกิจสำคัญของเซเมโอเน่นะครับว่าเขาจะทำอย่างไรให้แข้งเหล่านี้กลับมามีฟอร์มการเล่นดีๆอีกครั้งส่วนความท้าทายสุดท้ายนะครับก็คือการทำลายสถิติเซเมโอเน่นะครับเป็นโค้ชที่คว้าแชมป์ได้เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของแอตมาดริดนะครับเขาคุมทีมไปแล้ว ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เกมและเหลืออีกเพียงแค่ แปดสิบห้า นัดครับในการตามหลังสถิติของหลุยส์อราโกเนสซึ่งต้องใช้เวลาถึง สอง ฤดูกาลนะครับที่จะทำลายสถิติตรงนี้ และอีกหนึ่งสถิติที่เขาต้องการทำให้สำเร็จเนี่ยก็คือการคุมทีมทีมเดียวครับให้ยาวนานที่สุดก่อนหน้านี้นะครับสถิตินี้เนี่ยเป็นของมิเกลมูนอสที่เคยคุมเรอัลมาดริด สิบสี่ ฤดูกาลติดต่อกันและหากซิเมโอเน่อยู่จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ หมายความว่าเขาจะคุมทีมครบ สิบสาม ฤดูกาลโดยเมื่อถึงตอนนั้นนะครับก็เป็นที่เชื่อกันเลยครับว่าหากไม่มีฟ้าผ่ากลางสนามแว่นตาเนี่ยก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าซิเมโอเน่เนี่ยน่าจะยังอยากคุมทีมต่อเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีหลายครั้งนะครับที่ซิเมโอเน่เนี่ยมีข่าวว่าจะออกมีข่าวว่าจะไปแต่ท้ายที่สุดเขาก็ไม่ไปไหนสักทีครับแฟนบอลตราหมีทุกท่านเลยครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคิดว่ายังมีความท้าทายอะไรเหลืออีกบ้างครับสำหรับการคุมทีมแอตมาดริดนะครับของซิเมโอเน่ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยใต้คลิปกันได้เลยตอนนี้ลาไปก่อนเพื่อคลิปหน้าสวัสดีครับ